ก็สวัสดีครับพบกับผม HEADHOTGAMING เหมือนเดิม วันนี้ผมจะมาไม่ได้มาเล่นเกมครับ วันนี้ผมจะมารีวิวมือถือที่ผมใช้อัดหน้าจออยู่ มัน ผมอาจจะมีคนสงสัยว่าผมใช้รุ่นอะไรอยู่นะครับ ผมใช้รุ่น Asus zenfone 2 deluxe ครับ เดี๋ยวเผื่อคนไม่เคยเห็น เดี๋ยวผมจะลอง เปิดวิกิให้นะครับ เดี๋ยวหารูปให้ก่อน โอเค ความไวก็โอเคไวมากครับ เดี๋ยวก่อนขอลบตรงนี้ออกไปก่อน ถ้าไปบวกอันนี้จะลองทดสอบความไวครับ นี่ครับ นี่ข้างหลังจะเป็นฝาหลังแบบนี้นะครับโอเค ออกไปเลยครับ วันนี้เราก็จะมาทดสอบประสิทธิภาพของมันด้วยโปรแกรม AnTuTu Benchmark อ้าวชิบหายแล้ว อาจจะได้คะแนนไม่สมจริงนะครับ เพราะว่าแบตใกล้หมด อัดต่อจากคลิปที่แล้วเลย ด้วยความหัวร้อนหนักมาก คะแนนที่ได้ก็จะมา 40,000 นะครับ เดี๋ยวขอปรับโหมดหน่อยด้วยกันนะ ให้ CPU มันอยู่โหมดสูงสุด ถึงขั้นจะแดกแบตหน่อยก็เถอะ ครับ ที่หนึ่งก็จะเป็น Note 5 ครับ เรือธงของ Samsung เรามาก็ S6 แล้วก็มือถือจีน OnePlus 2 Sony Z4 เครื่องนี้จะดีกว่า Note 4 อยู่นะครับ สเปคจะต่างกันไม่มาก โอ้ แบตเหลือ 15 แล้วหนักกว่าเมื่อกี้ ข้อมูลอุปกรณ์นะครับ เครื่องนี้มาพร้อม Android 5.1 นะครับ ไม่ใช่ 5.0 มันเขียนผิด 64 บิต แต่ Android 5.0 5.1 รับแค่ 32 ใช้ CPU Intel Atom Z3580 Quad Core ความเร็ว 2.3 ภาพ Full HD ครับ 1080 x 1900 กล้องหน้า กล้องหลัง 12 ล้านพิกเซล คีย์แป๊บหนึ่ง กล้องหน้า กล้องหลังมาพร้อม 12 ล้านพิกเซล กล้องหลัง 12 ล้าน กล้องหน้า 5 ล้านครับ โอเค ใช้ GPU ของ Power VR Logis G6430 นะครับ มาพร้อม Dual Flash โอเค เครื่องนี้มาหน่วยความจำ เปิดตั้งค่าให้ดูดีกว่าจะได้เห็นชัดๆ ที่เก็บข้อมูลนะครับ แบตเตอรี่ก่อนแบตเตอรี่ให้มา 3,000 มิลลิแอมป์นะครับ ก็ถ้าดูหนังดู Facebook ก็ใช้ได้ประมาณ 8 ชั่วโมง แต่ถ้าเล่นเกมคุกกี้รันหรืออะไรประมาณนี้ไปด้วย จะอยู่ที่ประมาณ 4 ชั่วโมง นะครับ ที่เก็บข้อมูลครับ ROM ภายในตัวเครื่องมาพร้อม ROM 128 จิก ฟังไม่ผิดหรอกครับ 128 จิก ฮะ เนี่ยครับ ก็ตามที่เห็นครับ 128 ผมใช้ในการเก็บวิดีโอที่ cast เกมไว้ 10 จิก ที่เหลือก็นั่นนะครับ ระบบหน่อยๆหนึ่ง แล้วก็เพิ่ม micro SD card ได้อีก 128 หน่วยความจำก็เพิ่มเป็น 256 โอเค วันนี้เราก็จะมาทดสอบโดยการเปิดโปรแกรมทุกโปรแกรมในเครื่องนะครับยกเว้นเกมเศรษฐี ที่ไม่เปิดเกมเศรษฐีเพราะมันชอบเด้งเน็ตหลุดนะครับ เปิดมาทุกโปรแกรมนี่แหละครับ กล้อง กระจกเงาไม่เปิดนะครับ ไม่รู้จะเปิดทำไมตั้งค่ามาจะลองดูว่ามันจะได้คะแนน ดีอย่างที่คิดหรือเปล่า ตั้งค่า Google Gallery รูปภาพหามาข้อความ แล้วก็เครื่องคิดเลขค้นหาด้วยเสียงไม่เปิดนะครับชอบเด้งแล้วไมค์หลุดด้วย ดาวน์โหลด Drive แบตก็เตือนเหลือน้อยจังเลย ได้แล้วก็ กี่โปรแกรมก็นับเอากันครับขี้เกียจนับเยอะอยู่ แรมใช้ไปแล้ว 2.4 นะครับ ตัวจัดการไฟล์ ตัวช่วยตั้งค่า แล้วก็ ตัวช่วยสร้างเสียง อันนี้มันมีขึ้นปะวะ ผมไม่มีเว้ย ยังอยู่ใช่ไหมโอเค ประหยัดพลังงาน เอาแบบ CPU สูงสุดนะครับแดกแบตก็ช่างแม่งเถอะ ถ่ายโอนข้อมูล โทรศัพท์ แล้วก็ทีม มา แล้วก็นาฬิกาไม่มีนาฬิไก่กับนาฬิปูนาฬิปานะครับมีแต่นาฬิกาเข้าใจ บันทึกย่อ ไม่ได้จดหาไปเลยเอามาทำหาอะไรก็ไม่รู้ บุคคล แล้วก็เบราว์เซอร์ โอ้ชิบหายเบราว์เซอร์ ครับแรมก็ยังพอเหลือเยอะอยู่นะ ปฏิทิน โปรแกรมพวกนี้มันเปิดไปก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากนะครับแดกไม่มาก แดกกินรับประทานแรมไม่มาก อะไรวะอ่ะออกก่อนเลยกัน เสียเวลา ต้องไปพวกเกมครับเพลง สาวกบอดี้สแลมเลยนะผมเนี่ย บอกตรงเลย โอ้เหลืออีกตั้งหลายโปรแกรมว่ะไฟฉายไม่เอาวิทยุ FM ไม่เอา อีเมลเอา เอาแค่นี้ก็พอ อีเมล Hangout ไม่เอาเดี๋ยวแม่งเด้งหลุดอูตูตู้มา เบนมาร์กเลยครับณจุดนี้ เร็วๆนะเริ่มช้าครับเครื่องเริ่มไปแล้ว เริ่มง่วงๆแล้ว อ่ะ เอาสักโปรแกรมประมาณนี้ก็พอแล้ว แล้วก็ Pocket Q เพราะว่าส่วนใหญ่เปิดพวกนั้นไปก็กินแรมไม่มากครับต้องเปิดเกมจะรับประทานแรมสูงดี4 จิกระบบรับประทานไปแล้วครับตอนเริ่ม2เลย รับประทานแบบ สุดๆครับ CPU Intel โคตรพ่อโคตรแม่กาก ไวก็ไวจริงแต่รับประทานแรมกับ อะไรว่าแบตมากอยู่ โอเค ออก แล้วก็จะเปิดเกมในตำนานอย่างอัลฟา8ที่โคตรพ่อโคตรแม่แดกสเปค คุกกี้รันเกาหลีก่อนแล้วก็คุกกี้รัน คุกกี้รันไทยต้องออกจากคุกกี้รันเครื่องหนึ่งก่อน เดี๋ยวโดนแบนเปิด2 ID ไม่ได้ กาเก้าเกาคุเกาคุเกาคุ มา เดี๋ยวลองถ่ายกล้องหน้ากล้องหลังด้วยครับ เดี๋ยวเร็วสิครับ แต่กล้องรู้สึกจะเคยรีวิวไปแล้วไม่ใช่เหรอ ตอนอะไรวะ ไม่อยากรีวิวกล้องหน้าเลย ต้องโชว์หน้าตัวเองอีก ปวดหัวเลย ไอ้นี้ผมไม่ค่อยได้เล่นครับไปแค่ศึกษาจี้เฉย แล้วก็Play Store สุดท้ายเป็น Play Store แล้วก็ Alpha 8 กับ Cookie Run ของไทย เริ่มช้าแล้วเริ่มช้าแล้ว Cookie Run ไทยแต่คราวนี้จะเป็นเรื่องเกมแล้วครับรัวๆแล้ว เกมรัวๆ เดี๋ยวขอชาร์จแบตด้วยกัน โอเค มาแล้ว fast charge fast charge จะมีดีอย่างที่เขาพูดจริงๆหรือเปล่าครับก็เนี่ยครับจำไว้40ตอนนี้6โมง4โมง47 12% นะครับจบคลิปจะชาร์จแบตได้เท่าไหร่ แต่ผมยอมรับเลย fast charge นี่ของเขาดีจริง คุกกี้รันผจญภัยโลกแคนด้วยหัวขี้ มา เดี๋ยวสิรออะไรตัดริบบิ้นให้อยู่ เปิดกันแป๊บนึงแล้วกันครับเดี๋ยวผมมา โอเคเปิดนะครับ ไปหยิบไข่ตุ๋นมากินเล่นหน่อย เห็นเปิดช้า วอลเปเปอร์เริ่มไม่มาแล้วครับ เหลือเกมอะไรบ้างวะ อัลฟา8ลบไปยังวะ ยังไม่ลบโชคดีไป โอเคมาแล้วครับ แค่นี้แหละ ออกเข้ามาแค่นี้ ครับ เริ่มเกิดอาการหน่วงมาแล้วครับ Minecraft PE แล้วก็ One Piece TC เหมือนเดิม 2 เกมสุดท้ายแล้วก็จะเริ่ม โอ้ เสียงดังไป นั่นแหละ เข้าไปอยู่ในเซิร์ฟก่อน โอ้โห map แทบไม่โหลดอะครับ เข้ามาที lag เลย Minecraft Wallpaper โหลด Wallpaper ไม่โหลดครับ เริ่มหลอนแล้ว เริ่มหลอนแล้ว เปิด One Piece กูว่าหนักกว่าเดิมว่ะ อ่ะ ลอง ไม่ลองก็ไม่รู้ โอ้ย ทำไมช้าจุง เครื่องร้อนเลยเปิดหลายโปรแกรมจัด โอ้โห โปรแกรมไม่รันเลย เฮ้ย เครื่องค้างปะเนี่ย โอ้ ตกใจ เฮ้ย อ้าว เดี้ยงแล้วครับ เริ่มไปแล้วเครื่องนี้ หรือว่าเซิร์ฟมันแปลกกว่าไหมครับ วันพี อ้าว เฮ้ย ไปแล้วเครื่องนี้ วันพีชไม่เอาแล้วกัน รู้สึกจะมีปัญหานี้หน่อยๆ เมื่อกี้แรมใช้ไป2กว่าใช่ไหม 2.4 ตอนเริ่มคลิปเลย มาเริ่มดูกัน 2. ใช้ไปแล้ว 2.9 ครับ เหลือแค่1จิกสุดท้ายครับ นี่ครับ Alpha Cookie Run Pocket Q มาเต็มเลยครับ ทุกอย่างใช้แดกหมดเลย อ๋อ เราไม่ตั้ง One Piece ให้มัน auto เล่น โอเค ไม่เป็นไร นะ นี่ครับ เริ่ม lag แล้วครับ มา นี่ก็เปิดประมาณน่าจะถึง 30 แล้วก็เปิดเกมไปเยอะแยะอย่างนี้ครับ ขึ้นขาวเลยไม่ยอมโหลด 4share ถ้า 4share ขึ้นโหลดใหม่นี่เครื่องนี้ไปเลยนะ ยังพอได้อยู่ ยังพอได้อยู่ อุตุตุมาอุตุตุอุตุตุ กดไม่ไปว่ามาแล้ว อ่ะโอเค Play Store Play Store Play Store หู แรมเขาเหลือเยอะจริงๆนะครับ กล้องอะกล้องมาแล้วครับ กล้องมาแล้วอ่ะอีเมลโอ้ ไวมากเลยนะครับ นี่ขนาดเปิดแบบโคตรพ่อโคตรแม่หลายโปรแกรมแล้ว โหลดใหม่ไหมโหลดใหม่ไม่โหลดครับตั้งค่า Google ไม่โหลด อันนี้มันน้ำจิ้มครับ เพลงก็ไม่โหลดครับเพราะพวกนี้กินแรมไม่มาก ต้องอย่างอัลฟา8นู่นแดกแรมมาก ไม่ครับเกมเราจะเปิดที่หลังให้เครื่องมันแบบ burn เต็มที่ก่อนGoogle พัดโหลดใหม่ครับ แต่หรือว่าเมื่อกี้เราเปิดไม่เต็มที่วะ ไม่เป็นไร โอแชร์อัลฟา8ไม่ได้เกมมันต้องที่หลัง burn เครื่องก่อนให้เครื่องมันใช้เต็มที่ก่อน บันทึกย่อได้อยู่ กินแรมไม่มากอยู่แล้วพวกนี้ นาฬิกาครับนาฬิกานาลิโหลดไหมนาลิไม่โหลดครับแต่ก็ช้าอยู่ ปกติสับไปสับมาก็ค่อนข้างแหลกอยู่นะ โทรศัพท์ไม่โหลดมา burn เครื่องน่าจะเสร็จแล้ว จัดเกมดีกว่าโหลดใหม่ไหมไม่ครับ ไม่โหลดครับไม่ครับไม่โหลดครับ ไม่ครับไม่โหลดหรอไม่รอไม่โหลดใช่ไหม มึงไม่โหลดหรอ ไม่โหลดครับไม่โหลด แต่ wallpaper ก็ค่อนข้าง หลอนอยู่นิดนึง wallpaper เหรอ Alpha 8 ถ้าไม่โหลดผมว่าแจ่มโอ้โห คิดดูครับ Alpha 8 โคตรพ่อโคตรแม่แดกสเปคอะครับ แม่งไม่โหลดโอ้โห ผมบอกเลยครับคุ้มค่าคุ้มราคาจริง กระตุกคืออะไรไม่รู้แต่ wallpaper ชอบเป็นแบบนี้พอเปิดหลายๆแอป โอ้ครับคุณไม่ต้องพูดถึงเวลาเล่นเกมครับขนาดเปิดโปรแกรมขนาดนี้ Cookie Run จะอัพใหม่ไหม อัพไหมอัพไหม อัพหรือเปล่าอัพไหมอ้าวเด้งไม่เด้งหลุดเลยมือเผลอไปกดหลุดขอโทษครับ โอ้ไม่ Cookie Run ต้องเริ่มใหม่ครับ โอ้ แต่ก็พอให้ได้อยู่ เดี๋ยว จบพวกนี้แล้วจะถ่ายรูปโชว์ก่อนเป็นตัวอย่าง กินไข่ตุ๋นรอเลย อ้าวเร็วๆสิครับ ชักช้ากินไข่ตุ๋นจนจะหมดถ้วยแล้วเนี่ย เฮ้ยเร็วๆสิ ชักช้าแรม4จิกเลยเนี่ย มาเรียบร้อยแล้วออกแค่นี้แหละเข้ามาแค่นี้ Minecraft PE อูเครื่องร้อนเลยจะ overheat ใส่หน้ากูวะเนี่ย ปั๊บโหลดครับ Pocket Q ยังโหลดแต่ Pocket Q ก็กินแรมครับเกมแบบนี้ก็กิน อะไรก็ตามที่ขึ้นชื่อว่าเป็นเกมที่ใช้เน็ตอะแดกหมดนะครับแรม แดกก็แดกกลัวที่ไหน โอเคกลับมาใหม่รอบ ให้โอกาสแต่อัลฟา8ปกติต้องโหลดใหม่ครับ ใช้ได้ คุ้มราคา คุกกี้รันปกติอ่ะเอ้ยเกาหลีผู้ผิด โหลดไหม โหลดครับแรมเริ่มไปแล้วครับ อัน8รอบสุดท้ายด้วยกัน ไม่โหลดครับอัลฟา8ไม่โหลด Minecraft อ่ะ โหลดไหมไม่โหลดครับคือแบบ มันใช่อ่ะตัวเนี้ยเหมาะกับการเล่นเกมมากเลย โอเค โอเคโปรแกรมอัดยังอยู่ครับ อ่ะมาลองกล้อง แล้วก็จบเลยเนาะ กล้องมาแล้วครับ ทำไมมันมืดวะ นี่ครับไข่ตุ๋นที่รับประทานไปเมื่อกี้ เอาออกไป หูฟังด้วย ตัวนี้นะครับ จะมีแบบโคตรหลายโหมดเลยครับ อัตโนมัติกำหนดเอง HDR เพิ่มความสวยละเอียดพิเศษแสงน้อย โอ้สุดยอดครับ มาโคตรเยอะเลย นี่ครับ นี่ ประมาณนี่ครับ แล้วสีครับมาสดเกินความจริงนะครับ สวยไหมครับ ซูมเลยครับ ภาพจะไม่แตกมากนะครับ เนี่ยเปิดเขาที่ HDR เห็นไหมครับ สีแตกต่างจากเดิม ชัดสว่างกว่าเดิมมากครับ เดี๋ยวลองแบบไม่ซูมครับ ดูครับ แบบแต่งหล่อโคตรโคตรพ่อโคตรแม่เนียน ดูครับ โฟกัสไปสีชมพูแจ่มนะครับ ถ้าเป็นแบบโหมดอัตโนมัติอยู่ไหนวะอัตโนมัติโหมดปกติอะ กูกดผิดนี่ว่ะ ไม่เอาโหมดนี้ไม่เอาโหมดนี้ อัตโนมัตินะครับ แล้วดูสีที่เปลี่ยนไปครับ เมื่อกี้จะเห็นสีที่จ้ากว่านะครับ เดี๋ยวจะซูมไปกัน ใช่ปะหรือกูตาบอดสีเอง อันนี้สีจะออกเข้มๆนะครับ โทนเข้ม ถ้าผมเปิดเป็น HDR ปุ๊บ HDR ปั๊บ มันดูออกไม่เข้มนะครับ ออกดูสว่างๆแนวสดใสมากกว่า เดี๋ยวผมลองกล้องหน้า โคตรฝืนใจเลย ไม่อยากลองเลย กล้องหน้าก็ได้ว่าแต่ถ่ายไปทางนู้นด้วยกันอย่าเห็นหน้ากูนะ โอเค ไม่เห็นหน้าผมก็พอใจแล้ว ครับ ความสว่างก็ชัดดีนะ นี่ครับ เห็นมือผมไหม Hello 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 ครับ จะมีแบบ นี่กดขึ้นไปป้าบ จะมีให้กดถ่ายรูปชัตเตอร์ครับ 3 2 1 บาคุกัน โอเค กล้องก็ ประมาณนี้ครับ ลูกเล่นก็ค่อนข้างใช้ได้ ราคาก็ 13,000 ครับ แต่ถ้าเอา Zenfone 2 ธรรมดาก็จะประมาณ 8,900 ราคาถูกมากครับ หาที่ไหน หารุ่นไหนเปรียบเท่ารุ่นนี้ไม่ได้อีกแล้วครับ โอเค สำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมที่กดไลค์ Subscribe แชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ